เออ เอ่อมาอีกไม่ นั่งนั่งลงก่อนนักเรียนครับ นะขอเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อจะจะแจ้งให้นักเรียนทราบนะครับ ที่นักเรียนได้ดู ชม เป็นการโชว์ทางวิทยาศาสตร์ อาจจะเห็นว่าที่แสดงไปส่วน ทั้งสอง รายการเป็นเรื่องของเคมี นักเรียนได้ฟังข่าวไหมครับได้ดูข่าวผู้หญิงสามคนเสียชีวิตไหม ข่าวที่กำลังดำเนินที่กำลังเสนออยู่ทุกวันนี้ สารเคมี นะครับเนื่องจากว่า มีผู้หญิง ครอบครัวหนึ่ง ฟังนะครับมีครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกสามคน